มาแล้ว มาแล้ว สินค้าใหม่ ของเราเอง Blinks <laughs> นี่ ตื่นเต้นมากเลย โรงงานเพิ่งเอามาส่ง เราผลิตจนเป็นแล้วเป็นแบบเป็นสินค้าของเราแล้วเลย นะฮะ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือวิตามินบำรุงสายตา นะฮะคือพ่อเองมีปัญหา ว่า พอช่วงตกช่วงเย็นๆน่ะมันจะแสบตามากใช่ไหมแล้วน้ำตามันก็จะไหล แล้วก็คือแบบ คือล้างน้ำคือลืมตาในน้ำมันก็ไม่หายก็คือมาค้นพบว่าสิ่งที่มันทำให้เราเป็นอย่างนี้เพราะว่าชีวิตเราอยู่กับแสงมากแล้วก็ดูแต่จอมือถือเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วอาการเนี้ยมันก็ไม่หายสักทีแล้วมันรำคาญนะมันก็ต้องขยี้ตาส่งผลให้ฮะขอบตาดำ ขอบตาดำตาตุ๋ยอยู่พักหนึ่งต้องไปเกาหลีนั่นแหละ นะฮะ ก็เลยไปเจอตัวหนึ่ง ชื่อ Evigo C ไปลองกินแล้วเฮ้ยมันดีจังเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำยาบำรุงสายตาตัวนี้แต่เราอยากจะเพิ่มสูตรที่เป็นของเราเอง เข้าไป เราก็เลยได้มาเป็นตัวนี้ตัวเนี้ย มันก็จะเป็นแบบ top up ขึ้นไปอีกคือนอกจากบำรุงสายตาคือไออาการที่แสบตาตอนกลางคืนของเราที่น้ำตาไหลมันจะหายแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการหลับสนิทด้วย คือหมายถึงว่าทำให้เราการหลับของเรามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นการหลับมีคุณภาพสำคัญนะ เพราะว่าหนึ่งคือหลายคนรู้สึกไหมว่านอนยังไงก็นอนไม่พอนอน10 ชั่วโมงก็นอนไม่พออะไรเงี้ยเพราะว่าการนอนของเราไม่มีคุณภาพคือนอนเป็นแบบพ่วงภาวะหลับหลับตื่นตื่นหลับแล้วรู้สึกทำไมตื่นมายังเพลียอยู่หลับแล้วมันไม่เต็มที่ตื่นมามันก็ไม่ fresh ใช่ไหมนั่นแหละตัวนี้ก็จะเสริมตัวนั้นด้วย แล้ววันนี้มันก็มาแล้ว1 เม็ด วันละเม็ดเท่านั้นเองหมับ ตื่นเต้นน่ะ
พบกันเร็วๆนี้ใช่ไหม
ฉะนั้น พบกันเร็วๆนี้นะครับกับ สินค้าของเรานะฮะเป็นวิตามินที่ดูแลเรื่องสายตาของคุณและเรื่องของการพักผ่อนให้เต็มที่ด้วย Blinks